ครับเครื่องปั่นไฟอาชิตะ AG 3175 SPG 150 kVA นะครับใช้สำรองไฟเฮ้ยไม่ใช่สำรองสิ ใช้สำหรับงานก่อสร้างนะฮะ นี่เลย ก่อสร้างโรงกัญชง นะครับใช้งานทุกวัน นะครับ วันละไม่ต่ำกว่า12ชั่วโมงนะครับ มาดูกันว่าอึดแค่ไหนก็ใช้ตอนนี้ใช้งานไปอยู่ที่427ชั่วโมง สตาร์ทไป206ครั้งนะครับ ก็ ถือว่าใช้งานตลอดเลยนะครับ มาดูกันว่า จะใช้ทนใช้อึดขนาดไหนนะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยมันเป็นของจีนนะมันไม่ทนอย่างนั้นอย่างนี้นะครับมาดูกันนะครับ ของเรารับประกัน1ปีนะครับ 1,000 ชั่วโมงครับอะไหล่มีทุกชิ้นนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ รันกันยาวๆนะครับไซต์นี้ก็จะก่อสร้างกันอีกประมาณ 2-3 เดือนนะครับอันนี้ใช้งานทุกวันนะครับไม่มีวันหยุด โอเคนะครับ